ครับ สวัสดีครับทุกคน นี่มาตากข้าวแล้วครับ รถเกี่ยวอุ้มมาก็มาเทไว้ มีพี่น้องมาซอยครับ กำลังตากแดด แดดกำลังฮ้อนครับ ตอนนี้เขาว่าข้าวมันขึ้นครับ ผมผสมพันธุ์ทางใดอีกบ่นี่ เพิ่นว่าข้าวมันขึ้น วันนี้ตอนแรกผมก็ฉีดยาคุมอยู่ครับ มันบัดขึ้นครับ ขึ้นแฮงเด้อครับ ได้ยินข่าวว่าขึ้นสิได้ไปฮอดอันประเทศอื่นนะครับ ขึ้นฮอดประเทศอื่นนะครับ เพราะว่าข้าวผมนี่ขึ้นแฮงครับ ขึ้น ได้ยินว่าสิขึ้นฮอดประเทศจีนครับ ประเทศจีนเพิ่นว่าข้าวไทยขึ้นแฮงครับ ประเทศไทยข้าวขึ้นแฮงครับ ได้ยินขึ้น ตอนแรกอยู่งานหน้านี่ขึ้นมาฮอดถนนครับ บัดนี้ก็จากถนนก็สิขึ้นไปทางใดอีกบ่ครับ ผมฉีดยาคุมแล้วล่ะ แต่บ่อยู่ครับ ได้ฉีดยาคุมไปแล้วบ่อยู่ ข้าวขึ้นแฮงครับ จำเป็นต้องปล่อย เพราะว่าข้าวขึ้นครับ ข้าวขึ้นแฮงครับ ตอนนี้ครับ จำเป็นต้องฉีด ต้องปล่อยครับ ผมฉีดยาคุมแล้ว แต่ว่าข้าวบ่อยู่ครับ คุมไว้แล้วบ่อยู่ ผมฉีดยาคุมไว้ยังขนาดตั้งแต่ต้นปีครับ ตั้งแต่ต้นปีผมฉีดยาคุมไว้ วันนี้จึงได้จังหัวขึ้น ขึ้นแฮงครับ ได้ยินข่าวว่าสิขึ้นบินไปประเทศจีนครับ เพิ่นสิบินไปประเทศจีนเลย ข้าวขึ้นแฮงขนาดเลยครับ ฉีดยาคุมไว้บ่อยู่ครับ ข้าวขึ้นครับ ขึ้นแฮงขนาดเลยครับ ขึ้นฮอดประเทศจีนเลยครับ ข้าวขึ้นครับ ขึ้นแฮงครับ ขึ้นอีหลีอยู่แล้วครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีแล้วครับ